ไม่เอาไม่เอาไม่พูดไม่พูดไม่เอา
มันจริงนะทุกคนที่คนเราเกิดมาแล้วมีนิสัยแปลกๆติดตัวมาด้วย
อย่างความลับแรกของพี่พุทธเริ่มจากรองเท้า
เชื่อไหมทุกคนมันมีคนที่จะไม่ยอมใส่รองเท้าที่เปียกเด็ดขาด
เปียกก็ไม่เอา
แพลวลองพยายามบังคับและทำทุกอย่างให้พี่พุทธลองใส่แต่ก็ไม่ได้ผล
สองสาม
แล้วก็แอบสงสัยว่าไอ้นิสัยเนี้ยมันสามารถหายไปได้ไหม
ถ้าอยากไปต้องใส่รองเท้าคู่นี้ก่อน
แต่จากที่ทดลองคำตอบที่ได้คือเหมือนมันจะไม่ได้ผล พี่พุทธเขายอมเดินเท้าเปล่าดีกว่าต้องยอมใส่รองเท้าที่เปียกและเรื่องที่สองคือพีคขึ้นไปอีก
จะแกล้งอะไรพี่อีกไหมเนี่ย
แต่รอบนี้แพลวต้องแอบทำนะเพราะไม่งั้นพี่พุทธจะโกรธแน่แพลวหลอกให้พี่พุทธเข้าไปที่บิ๊กซีเพื่อไปจัดวิซีซองคู่และนำจูมาให้และระหว่างนั้นแพลวก็ไปจัดของบางอย่างมาเพื่อจะเตรียมเปิดโปงความแปลกของพี่พุทธถ้าพี่พุทธรู้ต้องโกรธแพลวมากๆแน่
พี่ซื้อมาแล้วไปไหนมา
ก่อนจะไปพิสูจน์บอกแพลวหน่อยได้ไหมว่าทุกคนมีนิสัยแปลกๆอะไรหรือเปล่า
ซื้ออะไรมาให้พี่กินอ่ะ
กินเงาะปะ
และนี่คือนิสัยแปลกที่พี่พุทธซ่อนไว้
ไม่เอา
ส่วนนิสัยแปลกๆของแพลวทุกคนไม่มีทางได้รู้หรอก <laughs>